คุณจะไปแล้วเหรอคะ ยังไม่ไปไม่ได้เหรอคะ อยู่ต่ออีกแป๊บนึงนะ
มันจำเป็นจริงๆนะอุ้ม คุณก็รู้ว่าผมกลับผิดเวลาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะสงสัยเอา
อุ้มไม่อยากอยู่ในสภาพนี้เลยอ่ะ เหมือนลักเขากินขโมยเขากิน
ขอเวลาผมอีกหน่อยนะ ผมก็ไม่อยากให้คุณอยู่ในสภาพนี้เหมือนกัน
อุ้มอยากตื่นมาเจอทัศน์ทุกเช้า ไม่อยากตื่นมาแล้วอยู่คนเดียวในห้องนี้อ่ะ
ทนอีกนิดนึงนะ ไว้ผมจะตื่นมาตอนเช้าพร้อมๆกับคุณเอง
จริงนะ
จริงสิ โอ้ย ประเทศเรานี่รวยนะ รถเต็มถนนไปหมด ไม่รู้จะเยอะไปไหน
โถคุณก็อย่าบ่นไปเลยค่ะ แล้ววันนี้ไปหาลูกค้ามาเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้ น่าเบื่อ พูดไม่รู้เรื่อง เจ้านู่นเจ้านี่ พูดจุกจิกเยอะแยะไปหมด
คุณก็ไม่เคยได้ยินหรอคะว่าลูกค้าคือพระเจ้านะคะ
พระเจ้า พระช่วยกล้วยทอดแล้วไม่ว่า ผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ฉันเตรียมชุดไว้ให้แล้วนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
เออ คุณดูอะไรอยู่อะ
อ๋อ ออเดอร์ของลูกค้านะคะ พอดีน้องที่ทำงานส่งมาให้ดูก็เลยอยากเช็คไลน์นิดหน่อยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ฮัลโหลพี่ทัศน์มาหาอุ้มมั่งสิ
แม่ เนี่ยเมียน้อย
คิดถึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เมื่อไหร่จะมาอีกล่ะ
นี่ป้า ฉันน่ะมันมีกรรม ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งอะกว่าจะได้ตังค์
อืมเองอย่าไปโทษเวรโทษกรรมเลยที่เองเกิดมา มีมากกว่าคนอื่นเขาแต่ไม่ได้ใช้อย่างคนอื่นเขา
เนี่ย จริงสิป้า ฉันน่ะไม่ได้มีรูปเป็นทรัพย์เหมือนคนบางคนน่ะที่วันๆน่ะไม่ต้องทำอะไรมีเงินใช้สบายแค่นอนรอจุดจุดจุดหล่นทับป้า
อืม เออเล็กไอ้จุดจุดจุดของเองเนี่ยมันบุญหล่นทับหรือว่าอะไรมันหล่นทับแน่วะ
นี่ พวกแกพูดถึงใครอ่ะ
ฉันพูดถึงใครก็ได้ ถ้าแกอยากรับอ่ะก็รับไปแส
แล้วทำไมเวลาแกพูดอ่ะ ต้องมองหน้าฉันด้วยล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ถ้าหล่อนไม่มองหน้าพวกฉันแล้วหล่อนจะรู้ได้ไงว่าฉันพูดถึงหล่อนยะ
ใช่ อ้าวเฮ้ยอีนี่
อ๋อ
หยิ่งนักแหมทำเป็นไม่คบค้าสมาคมกับใครหมั่นไส้มัน
นี่ เอ็งเคยเห็นนะไอ้ผู้ชายที่มาหามันหรือเปล่าวะ
เห็นสิ 3-4 วันนะเขาจะมาทีพอตกเย็นอ่ะเขาก็กลับไปอ่ะป้า
โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเมียล
เมียลัับ
บ
เนี่ยน้องเป้เอ็งอย่าไปเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ไม่เป็นหรอกแม่
อ่ะซักผ้าเร็ว
เอาเครื่องว่างพอดีเลย
โอ้ยฝนยิ่งตกด้วย
อะ
ไม่รับสายล่ะคะ ฉันอุตส่าห์ให้จอดรถ ก็รับสายสิคะ
ทำไมไม่รับสายนะ
อ๋อสมศักดิ์น่ะ ว่าไงสมศักดิ์
ฮัลโหลค่ะทัศน์ วันนี้มาหาอุ้มหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห ทำไมล่ะสมศักดิ์ เมื่อวานนี้ผมก็ไปพบลูกค้าคนนี้ไปแล้วนี่
พอดีว่าอุ้มมีเรื่องอยากจะปรึกษาค่ะ อยากเจอทัศน์ด้วยแหละ
เออ โอเคโอเคได้ บอกเขาไปนะว่าบ่ายๆผมจะแวะเข้าไปหา แต่ผมขอเคลียร์งานที่ออฟฟิศก่อน โอเคนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
มีอะไรเหรอคะ
ก็ สมศักดิ์นะสิเขาโทรมาบอกผมว่า ลูกค้าที่คุยกับผมเมื่อวานน่ะโทรมาหาผมที่ออฟฟิศบอกว่าจะขอคุยรายละเอียดกับผมใหม่ ผมไม่อยากไปเลย
คุณก็อย่าบ่นไปเลยค่ะ เขาจ่ายเงินเขาก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุด คุณก็รีบไปนะคะ อย่ากลับให้เย็นล่ะ เดี๋ยวรถติดก็บ่นเอาอีก
ได้งั้นเดี๋ยวผมรีบไปส่งคนที่ทำงานแล้วกันนะ
ค่ะ
อืม อุ้มไม่ไหวแล้วอะค่ะอุ้มไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะมีแต่คนนินทาอุ้มอะ ขนาดอุ้มยืนอยู่ตรงนั้นนะเขายังนินทาต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
อุ้ม อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็จะได้เงินก้อนโตแล้วอ่ะแล้วพอผมได้เงินมานะ ผมจะซื้อคอนโดที่ใหญ่กว่านี้ให้อุ้มเลย
อย่ามาพูดให้ความหวังอุ้มดีกว่าค่ะ อุ้มไม่อยากผิดหวัง แต่จริงๆแล้วอุ้มก็ไม่ได้หวังอะไรจากทัศน์อยู่แล้วนะคะ นอกจาก อยากให้ทัศน์มีความสุข แล้วก็ อยากได้ความรักจากทัศน์แค่นั้นเองค่ะ
โอ้ อุ้มของผม สุ ผมกลับมาแล้วสุ โอ้ยสุอยู่ไหนเนี่ยสุ ผมกลับมาแล้ว
สุอยู่นี่ค่ะ สุเข้าครัวทำอาหารให้คุณอยู่ค่ะ นึกอยู่แล้วว่าวันนี้คุณจะต้องกลับดึก ก็เลยทำอาหารไว้รอคุณเลย จะได้กินเลยไม่ต้องรอค่ะ
โอ้ยเหนื่อยอะไรคุณผมไม่ได้ใช้แรงอะไรเลย interior เนี่ย แต่ถ้าเป็นเรื่องสมองเนี่ยเพราะว่า ผมเหนื่อยมากเลย
ลูกค้าคนเดิมของคุณเนี่ยกวนใจคุณมากเลยไหมคะ จุกจิกหัวใจมากเลยไหม
ใช่ น่าเบื่อมากเลย ผมเหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมรอกินอาหารนะ
ค่ะ
รับอะไรดีคะ
เอาเป็นกะเพราหมูแล้วกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
อุ้ยนี่ร้านนี้เลย้
โอ ย
ร้านนี้เลยอุ้ยนั่งนั่งนู่นกันดีกว่า
นั่งนี่ดีไหมดีไหม
อุ้ย
ว้าย
อดอยากปากแห้งมานานเลยก็ต้องตะกาตะกามสักหน่อยนะ
อืม
ต้องกินทีๆกินทุกวันทุกวันวันก่อนก็กินวันนี้ก็กินอีกนะ
นี่ต้องกินตุนไว้เยอะๆกินเผื่อไว้ด้วยนะเพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กินดีๆแบบนี้อีกเพราะว่าเจ้าของก็จะมาเอาคืน
อะไรของพวกแกเนี่ย จะมาแขวะอะไรฉันอีก
ฉันไม่ได้แขวะแกนะเว้ยฉันแค่มาเตือนด้วยความหวังดี
ก็ไม่อยากให้น้ำตาตกไง
อะไร ใครทำไม ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ๋อแกลืมไปหรือเปล่าว่าความรักมันไม่มีในโลกน่ะ
ใช่ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ไปเราไปหาอะไรอร่อยๆกระแทกปากกันดีกว่า
เอ
เออทัดคะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงว่างไหมคะ
ทำไมมีอะไรอ่ะ
พอดีสุมีประชุมที่เชียงใหม่นะคะ เครื่องออกตอนบ่ายสองแต่ว่าตอนเที่ยงอ่ะต้องไปถึงสนามบินแล้วนัดกับทีมเอาไว้นะคะ ทัดไปส่งสุหน่อยได้ไหมคะ
แล้วจะไปกี่วันเหรอ
ไปวันเดียวค่ะค้างหนึ่งคืน พอประชุมเสร็จแล้วก็บินกลับเลยค่ะ
อ๋อโอเคได้ผมว่างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
ก็ถ้าจะให้ไปรับตอนไหนก็โทรมาแล้วกัน
ค่ะ
กินเยอะๆนะ
ค่ะ
ทัดพาอุ้มมาที่นี่ทำไมคะ เดี๋ยวเมียคุณก็ไม่เห็นหรอก
คุณกลัวเหรอ
อุ้มไม่กลัวหรอกค่ะ อุ้มมีทัดอยู่ข้างๆ อุ้มไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ผมจะบอกอะไรให้นะ สุดาเนี่ย เขาไปต่างจังหวัด กลับพรุ่งนี้เย็น
แล้วมันจะดีเหรอคะ ถ้าเมียคุณรู้เขาคงจะโกรธ
ๆพอดีว่าผมไม่แคร์นะ ผมแคร์คุณมากกว่า คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่า อยู่ที่นั่นมีแต่คนนินทา แต่มาอยู่ที่เนี่ย ก็เพื่อความสบายใจของคุณนะ
คุณนี้ช่างกล้าจริงๆเลยนะ
เอ้ย สุคือ ฟังผมก่อนผมอธิบายได้ คือ
คุณจะมาโกหกอะไรฉันอีก คุณพาผู้หญิงคนนี้มามีอะไรในบ้านของฉัน ในที่ของฉัน
ผมไม่ได้จะ
นี่สำหรับคำโกหกหลอกลวงของคุณ
โอ้ คือสุฟังผมอธิบายก่อนคือ
แล้วก็นี่ที่คุณดูถูกเหยียดหยามฉันมาโดยตลอด
โอ้ คือสุ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคือเราเพิ่งเจอกันเอง
ทัดคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณคบกับอุ้มมาตั้งนาน คุณจะมาบอกว่าเพิ่งรู้จักกันได้ยังไง ไหนจะคอนโดที่คุณจะซื้อให้อุ้มอีกอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ใจเย็นก่อนได้ไหมเงียบก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
คุณจะเคลียร์อะไรของคุณ ฉันรู้เรื่องของคุณสองคนมาตั้งนานละ
คือ หมายความว่ายังไงอะ
คุณคิดว่าวันนั้นน่ะที่คุณกลับมาแล้วเห็นฉันนั่งดูแท็บเล็ตอยู่อ่ะ ที่ฉันบอกว่าฉันกำลังเช็คออเดอร์ลูกค้าอยู่อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะฉันกำลังดู GPS ที่ติดรถของคุณ ว่าคุณน่ะอยู่ไหนทำอะไรกับใคร แล้ววันนั้นน่ะที่คุณรับสายสมศักดิ์อ่ะ คุณนึกว่าฉันไม่รู้เหรอ
คุณรู้
ใช่ฉันรู้ มุกตื้นๆไปเรียนมาใหม่
อะไรอะ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นมาด้อมๆมองๆอะไรแถวนี้วะ
เออ จริงสิป้า เฮ้ย เฮ้ย นู่น อุ้ยหรือว่า คนนี้จะเป็นเมียหลวงอะป้า
ชิปไม่เจอแล้ว
อะไรอะยาย
เอา ก็ชิปหายไงเล่า เกิดศึกชิงผู้ชายกันแล้ว
นี่ดู ดูโอ้ยนู่นนู่นนู่น นู่นอยู่ข้างบนโอ้โห คดีพลิก โอ้ย นู่นนู่นนู่น โอ้ย
ใช่แน่
คดีพลิกงานเนี้ย สงสัยเมียหลวงเขาแน่เลยอะป้า
ใช่แล้ว
โอ้ย
แย่เลย
สุคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ปล่อยนะ คุณเก็บของของคุณน่ะแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย แล้วทรัพย์สินของฉันน่ะคุณก็ห้ามเอาไปไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจมาจับคุณ
คือ สุฟังผมก่อนสิยังไงเราก็ผัวเมียกันนะ
ดีนะที่ฉันไม่ได้จดทะเบียนกับคนมากๆอย่างคุณน่ะ คุณรีบเก็บของแล้วออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาลากคอคุณสองคนออกไป
ได้ ผมไปก็ได้ ไปกันดีกว่าอุ้ม
ใครจะไปกับคุณ ขนาดเขาดีกับคุณขนาดเนี้ยคุณยังทำกับเขาได้เลย
คือ มันจะไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหมไปด้วยกัน
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ไปกับคุณเราไม่ต้องมาหาฉันที่ห้องด้วยนะ
โอ้